ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะ 3 4 ชื่ออะไรคะ
สุริลินค่ะ
ชื่อเล่นล่ะ
สุริก็ได้นะ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็นทาโกะเอเลี่ยน
วันเกิดล่ะ
10 มกรา
อายุล่ะ
เลิกนับแล้วล่ะ
เพศของคุณล่ะ
ผู้หญิง
สูงเท่าไหร่เหรอ
155
อยู่ที่ไหนเหรอ
นอกโลก
จุดเด่นล่ะคะ
หนวดไงล่ะ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
ตาตาตา
และที่ไหนเหรอ
บน YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
อายอ
ตอนจากลาล่ะคะ
โอยาสุรี
โอชิมาร์กล่ะ
อันนี้ค่ะ
#live ล่ะ
สุริลินสลี
fan art ล่ะ
สุริลิน FA
fan name ล่ะคะ
Subject
สีที่ชอบล่ะคะ
สีขาว
ของที่ชอบล่ะ
ทาโกยากิ
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
วาดรูป
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
กลางวันนะแดดมันแรง แต่ถ้าหนูอยากจะอ้อนพี่แทนโดยไม่ต้องกลัวว่าสีผิวหนูจะแทน แต่พี่กังวลว่าหนูอาจจะรักพี่แทน อันเนี้ยพี่กังวลใจจังเลยค่ะ
ชอบทานอะไรเหรอคะ
ทาโกยากิ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
ช็อกโกแลตปั่น
ชอบมังงะแนวไหน
อ่านหมดนะ
แนวอนิเมะล่ะ
มิตรภาพลูกผู้ชาย
เกมสุดรัก
Animal Crossing
เพลงที่ชอบล่ะ
ก็ฟังหมดเลย
ไม่ชอบอะไรเหรอ
คิดเลข
นับถือใครอยู่
ชาวโลกทุกคน
ความฝันของเธอล่ะ
เป็นเอเลี่ยนที่รวยที่สุดในจักรวา
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ล มาชิมีอารินุอาซาซิรินีนา โตโมฮิจิไอริโกโรพาริกลา ย่า